ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mama Series Fans ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ คลิปนี้แอดจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหนังจีนที่พล็อตมีความคลาสสิกเกี่ยวกับความรักความแค้นจนนำไปสู่โศกนาฏกรรมอันแสนเศร้าก็เรื่องนี้เลย เดชนางพญาผมขาว White Haired Devil Lady เวอร์ชันปี 2022 ต้นสังกัดคือ youku เป็นหนังจีนแนวกำลังภายในความรัก ดราม่า หนังมีความยาว 1 ชั่วโมง 13 นาที สามารถรับชมได้ทาง youku มีพากย์ไทยค่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าเวอร์ชั่นใหม่นี้สร้างดัดแปลงมาจากนวนิยายในชื่อเดียวกันของเหลียงหยูเซิง แต่มีการตีความใหม่ค่ะ จะไม่เหมือนกับเวอร์ชั่นเก่าในยุค 90 ที่นางเอกหลิงชิงเสียเคยแสดงเอาไว้ เวอร์ชันนั้นถือเป็นหนึ่งในผลงาน masterpiece ของเธอเลย ส่วนเวอร์ชันถัดมาที่ดังไม่แพ้กันก็คือปีคศ 2014 นำแสดงโดยนางเอกคนสวยอย่างฟานปิงปิง เวอร์ชันนี้ก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมอย่างมากมายเช่นกันค่ะ กลับมาที่เวอร์ชันปัจจุบันปี 2022 ที่ฉายทางช่อง youku กันค่ะ จะสนุกน่าประทับใจแค่ไหนลองไปฟังกันค่ะ เป็นเรื่องราวของเหลียนนีซาง เธอเป็นศิษย์สาวแห่งค่ายแสงจันทร์ผู้มีวรยุทธ์ล้ำเลิศ เธอและพี่น้องร่วมค่ายต่างทนเห็นความลำบากของชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยไม่ได้ ราชสำนักก็ไม่เหลียวแล เนื่องจากฝ่าบาทประชวรอย่างหนัก อำนาจทั้งหมดจึงตกไปอยู่ในมือของขันทีชั่วชื่อว่าฉางกงกง ซึ่งค่ายแสงจันทร์ของนางนั้นถือเป็นหนามยอกอกของฉางกงกงมาหลายปี ขันทีชั่วผู้นี้จึงวางแผนร้ายหวังยืมมือสำนักบูตึงมาช่วยกำจัดค่ายแสงจันทร์ให้สิ้นซาก โดยการปลอมราชโองการสั่งให้สำนักบูตึงไปอารักขายาอายุวัฒนะมาส่งให้ถึงมือฮ่องเต้ โดยใส่ไฟว่าคนจากค่ายแสงจันทร์นั้นจะมาโจมตีชิงยาเอาไป ค่ายนี้เป็นพวกนอกรีตเป็นพวกพรรคมาร สำนักบูตึงก็ไม่รอช้าค่ะ มอบหมายให้ศิษย์พี่ใหญ่และศิษย์พี่รองโจอีหัง นี่คือพระเอกของเราค่ะ มาคุ้มกันขบวนยาอายุวัฒนะ ระหว่างทางนั้นเหลียนนีซางและเหล่าพี่น้องจากค่ายแสงจันทร์ก็มาซุ่มโจมตีสำนักบูตึงค่ะ เกิดการประทะต่อสู้กันอย่างดุเดือด จนโจอีหังกับเหลียนนีซางตกลงไปในหุบเขาพร้อมกัน แต่ทว่าทั้งคู่ก็เริ่มมีความรู้สึกดีๆให้กันค่ะ เพราะในสมัยอดีตตอนที่พวกเขายังเด็ก โจอีฮังเคยช่วยชีวิตเหลียนนีซางเอาไว้ ทั้งคู่จึงตกหลุมรักกันได้ไม่ยากนัก โจอีฮังสัญญากับนางเอกว่าจะขอกลับไปเคลียร์เรื่องราวเข้าใจผิดต่างๆที่สำนักบูตึงก่อน แล้วก็จะกลับมาอยู่ด้วยกันกับนางเอกค่ะ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ทันเสียแล้ว เพราะทุกอย่างได้ดำเนินไปตามแผนการอันชั่วร้ายของฉางกงกงจนยากจะแก้ไข เราต้องไปติดตามเอาใจช่วยพระนางกันค่ะ ว่าจะผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้ไหม และพวกเขาจะกระชากหน้ากากของฉางกงกงสำเร็จหรือไม่ แล้วความรักระหว่างเลียงนีซางกับโจอีหังจะลงเอยอย่างไรต้องไปติดตามกันค่ะ พอดูจบนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเวอร์ชั่นใหม่ทำออกมาได้กระชับฉับไวดีค่ะ ภายในเวลา 1 ชั่วโมงนิดๆหนังเก็บรายละเอียดเส้นเรื่องหลักได้ครบถ้วนบทไม่หลวมนะคะ ทุกตัวละครมีเหตุผลทำให้เราเชื่อตามได้ค่ะ ถือว่างานบททำได้ดีทีเดียว ส่วนงานภาพก็สวยงาน CG ก็ดีค่ะ ไม่ขัดตาส่วนฉากแอคชั่นต่อสู้ทำออกมาได้ดีมาก ดูสนุกดูเพลินค่ะ ส่วนการ cast นักแสดงออกมาได้ลงตัวเหมาะสมกับบทบาทดีมากเลย ยิ่งพระนางหล่อสวยสมกันดูมีเสน่ห์ดีค่ะ ส่วนตอนจบก็จบแบบเหมือนจะสมหวังแต่ก็ไม่สมหวังอารมณ์แบบว่าอยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกลอะไรประมาณนั้นค่ะ คือแบบพระนางเขาไปอยู่บนเขาลูกเดียวกัน แต่ต่างคนต่างอยู่ค่ะ พระเอกก็คอยอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ แต่นางเอกนี่เขาไม่ยอมข้องแวะด้วยเลยค่ะ ถือว่าแอบเศร้านิดๆนะคะเนี่ย เอาละค่ะ หากใครชอบพล็อตแนวนี้ก็ตามไปดูที่ youku ได้เลยค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความบันเทิงไปกับคลิปนี้นะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mama Series Fans ค่ะ